สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาขายคอร์สคอร์สหนึ่งนะครับ ผมเรียกคอร์สคอร์สนี้ว่าก่อนไปสมัครงานบัญชีต้องรู้อะไรนะครับ คอร์สนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับนักบัญชีที่จบใหม่นะฮะในช่วง หนึ่ง ปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยก็ประสบวิกฤตโควิดนะครับคุณก็ไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ คุณก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ซึ่งผมคิดว่าการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเพียงพอที่จะมีความพร้อมที่จะไปสมัครงานในตลาดแรงงานในปัจจุบันนะครับ ผมก็เลยเปิดคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือวางแผนเส้นทางอาชีพนักบัญชีให้กับคุณ หนึ่ง วันเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของปูบัญชีพื้นฐานนะครับ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะจบมานานแล้วลืมไปนะฮะก็ หรือไม่ไม่มีความมั่นใจในความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ว่าจะมีความรู้เพียงพอที่จะไปทำงานบัญชีได้ไหมนะครับ ผมก็เลยจะปูพื้นฐานบัญชีให้ก็จะเป็นทฤษฎีบัญชีนะครับ แล้วก็จะมีการปูพื้นฐานทางด้านภาษีให้นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความรู้ทางด้านภาษีก่อนไปทำงานนะครับ แล้วก็มีการสอนโปรแกรม Express ให้กับคุณด้วยนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบ วันครับ จะเริ่มเรียนวันที่ สอง พฤษภาคม สาม สี่ ห้า หก พฤษภาคม แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม หกห้า นะครับ เรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็เป็นการเรียนแบบไลฟ์สด ปัญหาคือเอ้ยบางคนไม่มีเวลาว่างในช่วง เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น ผมก็มีสิ่งที่จะมา support พวกคุณก็คือว่าคุณสามารถไปตามดูย้อนหลังได้ ในเวลาที่คุณว่างที่จะดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องดูในเวลาของผมก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาแค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมตั้งใจทำมาให้นักศึกษามีความพร้อมที่ไปสู่ตลาดแรงงานในอนาคตนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือ LINEID at Yellowtraining ครับ